14 กุมภาวันวาเลนไทน์ ของขวัญจากใจฉันมอบแด่เธอ ฝากใจดวงนี้ที่มันละเมอ คิดถึงเธอไม่มีวันลืม สวัสดีครับพี่น้องนะครับ มื้อนี้ก็มาพบกับครูโน๊ตลูกอีสานคือเก่านะครับ ในรายการกินไปคุยไปตามสไตล์ครูโน๊ตลูกอีสานนะครับ มื้อนี้ก็มาเฮ็ดป่นไก่สู่พี่น้องกินนะแนวนะครับ มื้อนี้ก็ขอเว้าภาษาเลยนะครับพี่น้อง ในช่วงพรีเซนต์รายการนะครับ เพราะว่าเป็นลูกครึ่งนะครับเนาะ ลูกครึ่งเลยกับอีสานนะครับพี่น้อง <laughs> มา มาครับพี่น้อง มากินป่นไก่นำกันนะครับ เบิ่งแหน่ โอ้ ขาวแอดแตดอยู่ อยู่ในกล่องเนาะ อยู่ในกล่องทรงขาวซื่อเด้ แต่ว่าอยู่ในนี่อันสีเป็นตาแซ่บอยู่เด้ครับพี่น้อง มา มา ป่นไก่ ผักก็มีบักอึหรือว่าฟักทองนึ่งนะครับ มีผักกะหล่ำนะครับ กะหล่ำ แล้วก็ผักกาดนั่นดอกเนาะ ผักกาดห่อ แล้วก็ส้มผักเสี้ยนนะครับ ส้มผักเสี้ยนนะครับ พี่น้องอยากบ่พุ้นน่ะ หมู่เอามาฝากนะครับ ขอบคุณหมู่หลายๆ นะครับ ที่มีความเมตตานะครับ ให้ครูโน๊ตลูกอีสานนะครับ ได้นำส้มผักเสี้ยนมากินนะครับ <laughs> ฝากพี่น้องติดตามทางแฟนเพจนำแหน่เด้อครับเด้อ แฟนเพจกินไปคุยไปตามสไตล์ครูโน๊ตลูกอีสานนะครับ มา มาพี่น้องมา กล่องข้าวเอาวางไว้เทิงโต๊ะบ่ได้นะครับ เพราะว่าหยังติ มันเต็มแล้ว กิน โอ้ย ลืมโชว์อันนี้ ตัวนี้ของมักเลย แจ่วขี้ปลานะครับพี่น้อง อยากบ่ อยากบ่ แจ่วขี้ปลา แนวแซ่บเด้ แจ่วขี้ปลานี่ เอา โชว์บ่เบิดดอกพี่น้อง โชว์ได้แต่ส่ำนี้ล่ะเนาะครับเนาะ แจ่วขี้ปลานี่สุดยอดเลย หมู่กิน เฮ็ดกินมื้อคืนนี่ หมู่เฮ็ดนี่ หมู่ว่ามันขมว่าซั่นว่า แต่โนว่าบ่ขมปานใด ของมักเลยเด้ แจ่วขี้ปลานี่ มา มาครับมา ตุ้ยจักคำก่อน พุ้นน่ะ ครับ ขออภัยหลายๆ ครับ แซ่บแฮง มื้อคืนนี่หมู่เฮ็ดปลาราดพริก ในครัว ปลาตัวเดียวโลหนึ่ง แจ่วขี้ปลาได้ตั้งหลาย ขนาดกินเบิดตั้งหลายแล้วนี่ครับ แซ่บ กินจักคำก่อน เขามีแต่ขี้ปลาขายบ่ฮึ เฮ็ดแจ่วขี้ปลากิน ป่นไก่ก็แซ่บ สูตรครูโน๊ตลูกอีสานเอง ว่าสิป่นใส่บักม่วง บัดนี้ไปร้านค้า บักม่วงบ่มีซ้ำพี่น้องมื้อนี้ ซุเทื่อเพิ่นก็มีเด้อครับ แซ่บหลายป่นไก่ หวาน ฟักทองก็หวานดีดี ป่นไก่รสชาตินัวๆ บ่มีส้มเด้อ เพราะว่าบ่ได้ใส่ แซ่บ ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อพี่น้อง คันบ่เชื่อ ป่นไก่เฮ็ดคือป่นปลานี่ล่ะ แต่ว่ามีน้ำ บัดทางมุกดาหารนี่ คันมีน้ำเพิ่นสิเอิ้นแจ่วเด้พี่น้อง แจ่วปลา เพิ่นว่า มุกดาหาร แม่นบ่ครับพี่แป้ง พี่แป้งอยู่มุกดาหาร คันมีน้ำหลายๆ เอิ้นแจ่วแม่นบ่ครับ แต่บ้านโน๊ตนี่เอิ้นป่นคือเก่า คันป่นมุกดาหารสิเป็นจั่งซี้ แห้งๆ บ่มีน้ำ คิดพ้อผู้เฒ่าเนาะพี่น้องเนาะ ป่นน้ำหลายๆ จ้ำแต่น้ำ ย้านหลานบ่ได้กินนะ บักอึหวานดีพี่น้อง อันนั้นบ่ได้ใส่น้ำตาล ไปตลาดมื้อนี้สิไปซื้ออยู่ ซื้อมานึ่งอีกก่อน มื้อนี้สิไปตลาดนะครับ ไปซื้อสังฆทาน ไปซื้อแนวมาเฮ็ดสังฆทาน ทำบุญวันเกิด พอดีผักเบิด แนวกินก็เบิด สุดยอด ตากับพ่อมักคือหยัง แจ่วขี้ปลา พี่น้องหลายคนก็สิว่ามันขมอยู่ แต่สำหรับโน๊ตแล้วยังบ่ขม ยังสิว่าธรรมดาอยู่ คันซื้อเนื้อไก่มา บ่มีแนวเฮ็ดหยังเฮ็ดกินนี่ ป่นเด้อพี่น้องเด้อ ลองเบิ่งครับ ป่นไก่ แซ่บ แซ่บนัวคือกัน ใส่ชูรสน้ำปลา ปลาแดกเท่านั้นล่ะครับ แต่ว่าโน๊ตต้มไก่ใส่น้ำปลา ใส่ บ่แม่นน้ำปลา ใส่ปลาร้า แล้วก็เกลือหน่อยหนึ่ง พอให้เนื้อมันนัว ต้มแล้วก็เอาไก่มาตำ เท่านั้นนะครับ ใส่หอมใส่เหิมตามเฮามักล่ะ ใส่ไปโลด มีแต่แนวคักๆ มื้อนี้ นัดกับเฮียโต้งไว้บ่าย 2 สิไปตลาดพี่น้อง พอดีกลับมาค่ำก็สิไปเข้าฟิตเนสแล้วก็มาเตรียม แซ่บ แซ่บหลายครับพี่น้อง แซ่บหลาย ขอบคุณพี่น้องหลายๆ นะครับเด้อ ที่ให้การติดตามช่องยูทูบของโน๊ตนะครับ เริ่มสิอิ่มแน่แล้วล่ะครับ ปั้นนี่ก็พอแล้วเนาะ กินหลายหลาย ตอนนี้ก็กินหลายคักแล้วพี่น้อง ไก่น้อยๆ เด้พี่น้อง ป่นได้ตั้งหลาย บ่แพง บ่แพงพร้อม คันพี่น้องผู้ใดอยากประหยัดราคาประหยัดเงิน แนะนำเลยนะครับ ป่นไก่ แซ่บ บ่ต่างจากแนวอื่น เนื้อไก่มันบ่ได้แพงดอกพี่น้อง ซื้อเนื้ออกมันน่ะมาอยู่บิ๊กซีหรือว่าโลตัสนะครับ จั่งได้เนื้อหลาย เอาไว้กินต่อมื้อแลงก็ได้ คันได้กินนะครับ โอเคเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะ ก็ขอบคุณพี่น้องอีกเทื่อหนึ่งนะครับ ขอบคุณพี่น้องหลายๆที่ให้การติดตามช่องยูทูบกินไปคุยไปตามสไตล์ครูโน๊ต ลูกอีสานนะครับ ก็จั่งคุยกันในคอมเมนต์นะครับเด้อพี่น้อง หรือว่าในคลิปต่อไปก็แล้วกันนะครับ ฝากติดตามทางแฟนเพจอีกทีหนึ่งนะครับ ไปคุยกันได้นะครับ มีหยังโน๊ตก็อัพทางนั้นก่อนนะครับ โน๊ตอัพรูป เมื่อกี้โน๊ตก็อัพไปแล้วนะครับ โอเคครับ จั่งคุยกันในคลิปต่อไปครับผม สวัสดีครับ